สวัสดีครับกับผมนาย Trairat Jindaphon นักศึกษาสาธารณสุขชุมชน วิทยาลัยชุมชนพังงานะครับ วันนี้นะครับผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานยาคุมนะครับผม ประเภทของยาคุมกำเนิดนะครับ มีสามชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งนะครับ ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินนะครับ เป็นยาคุมที่มี โปรเจสเตอโรนขนาดสูงนะครับ ใช้เฉพาะกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นเรามีเพศสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เราพลาดโดยที่ว่าเราไม่ได้คุมกำเนิด เช่นการ เราลืม เราใส่ถุงยางอนามัยแล้วแต่ถุงยางอนามัยขาดนะครับ หรือว่าหลุดเราไม่เป็นต้นนะครับผม ก็อันนี้นะครับก็คือตัวอย่างของยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนะครับ ก็ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนะครับ ก็มีทั้งหมดสองชนิดนะครับ ก็เป็นชนิดแรกก็คือชนิดสองเม็ด ชนิดที่สองก็หนึ่งเม็ดนะครับ ใน ชนิดแรกนะครับที่เป็นสองเม็ดนะครับ ก็คือ เม็ดแรกเราต้องรับประทานใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังจากที่เรามีเพศสัมพันธ์นะครับ สอง เม็ดที่สองนะครับ ก็รับประทานหลังจาก อ่า ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หลังที่เรารับประทานครบแล้ว เสร็จเม็ด อ่า ชนิดที่สองนะครับ หนึ่งเม็ด เป็นชนิดที่เรากินหลังจากเรามีเพศสัมพันธ์ เรารับประทานได้เลย เราไม่ต้องนับให้ครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เราทานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากเรา มี หลังจากเรามีเพศสัมพันธ์กันแล้วครับ เราก็ รับประทานยาตัวนี้ได้เลยครับผม สองครับ ยาคุมกำเนิดนะครับ เป็นยา ยาคุมฮอร์โมนรวมนะครับ เป็นฮอร์โมน เพศหญิง ฮอร์โมนหญิง หรือฮอร์โมนหญิง สองชนิดนะครับ ประกอบไปด้วยฮอร์โมนเอสโตรนนะครับ และโปรเจสเตอโรนนะครับ ก็เป็นยาทั่วๆไป เป็นยาแผงที่เราหาได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ก็มีสองแบบเหมือนกัน ก็เป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ดกับแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะครับ ก็ในส่วนของยา ยี่สิบแปด เม็ดนะครับ ก็จะมี อ่า เราการรับประทานก็คือเรารับประทานตามลูกศร เหมือนเรา เราก็ทานหนึ่งเม็ด หนึ่งวัน สองเม็ด เม็ดสองก็หนึ่งวันต่อต่อต่อไปนะครับ จนครบ ยี่สิบแปด เม็ด ก็มีในส่วนของข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นพวกของธาตุเหล็กหรือวิตามินนะครับ หรือก็ที่เขาเรียกกันก็คือเป็นพวกหลอก อ่า ยาหลอกนะครับ ก็มีพวกโปรตีน พวกวิตามินนะครับ อยู่ในเม็ดนี้นะครับ ก็ตัวอย่างนะครับ ก็เหมือนถ้าสมมุติว่าเรารับประทานในช่วงยาหนึ่งเม็ด หรือเราลืม เราลืมยา เราลืมกินยานะครับ เราลืมในช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ เรากินยาเม็ดแรกหนึ่งทุ่มของครั้งแรก แล้วครั้งที่สอง เราลืม เรานึกได้ตอนไหน เรากินตอนนั้นได้เลยครับ แล้วก็เรามาเริ่มกินเม็ดที่สามก็คือตอนให้เหมือนกับเม็ดแรกเหมือนเรากินเม็ดสะเม็ดหนึ่งหนึ่งทุ่ม เม็ดสามก็กินหนึ่งทุ่ม เราก็เริ่มต่อไปจนครบเรื่อยๆตามแผงได้เลยครับ จนหมด ก็ยาตัวนี้นะครับ หมดแล้ว เรา ต่อเรารับประทานยานี้ครับ ต่อได้เลย เราไม่ต้องหยุดพักจน ไม่ต้องหยุดพักเจ็ดเม็ดเอ้ยเจ็ดวันนะครับ เราก็กินต่อได้เลยครับผม ก็ในส่วนของยาคุมตัวที่สองนะครับ เป็นยาคุมยี่สิบเอ็ดเม็ดนะครับ ยาคุมยี่สิบเอ็ดเม็ดก็กินตามลูกศรเหมือนกันนะครับ เหมือนสมมุติเรา เรากินวันจันทร์ นะครับ เราก็ เราซื้อยามาวันจันทร์ เราก็กินวันจันทร์เลยครับผม กินต่อไปกินจนครบยี่สิบเอ็ดเม็ดนะครับ เหมือนหากเราลืม อันนี้ก็ กินต่อได้เหมือนกันครับผม ก็ในส่วนนี้มันจะต่าง อ่า เม็ดในจะในยี่สิบเอ็ดเม็ดนะครับ จะต่างกับในส่วนของยี่สิบแปดเม็ดนะครับ ก็คือยี่สิบเอ็ดเม็ดนี้เราต้องหยุดพักเจ็ดวัน เพื่อให้ฮอร์โมนปรับ อ่า ปรับภูมินะครับ ให้คงที่ก่อนนะครับ แล้วก็ มีประจำเดือนครับผม ยาคุมกำเนิดแบบชนิด เดี่ยวนะครับ เป็นยาคุมภายในฮอร์โมนก็จะมีโปรเจสเตอโรนอย่างเดียวนะครับ เหมาะสม ในการ เหมาะสมการกินนะครับ ก็คือกินในช่วงให้นมบุตรนะครับผม ครับผมและก็เรามารู้ในประโยชน์ของการรับประทานยาคุมกำเนิดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีหนึ่งนะครับ สะดวก รับประทานวันละหนึ่งเม็ดนะครับ ก็หาซื้อได้ง่ายตามร้านเภสัชทั่วๆไปเลยครับผมสองนะครับ มีประสิทธิภาพดีครับผม สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามนะครับ เราสามารถกลับมาตั้งครรภ์ใหม่ได้ครับ ได้ทันทีด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ว่าเราหยุดรับประทานยาคุมกำเนิดไปแล้วนะครับ เราก็กลับมาท้องได้เหมือนเดิม ขอบคุณครับ